ครับสวัสดีครับ สวัสดี ตอนเที่ยงนะครับ วันนี้ก็มีโอกาส พาพี่พาน้องมาชมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201นะครับ201ช่วง แก้งคร้อไปภูเขียวนะ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201ช่วง แก้งคร้อไปภูเขียวก็เป็นถนนสี่เลนนะครับถนนสี่เลน เป็นมาหลายปีแล้วล่ะพี่น้อง ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับเส้นนี้201พุ่นน่ะเริ่มมาจาก สีคิ้วนะครับสีคิ้วโคราช นะครับผ่านหนองบัวโคกผ่านจตุรัสผ่านชัยภูมิ ผ่านแก้งคร้อ แก้งคร้อภูเขียวชุมแพ คอนสาร นะครับภูกระดึง นะครับภูกระดึง วังสะพุงวังสะพุงเขาเลื่อยไปสิ้นสุดอยู่ที่ เชียงคาน ครับสิ้นสุดอยู่ที่เชียงคานระยะทางก็รวมแล้วก็200กว่าโล นะครับ200กว่าโลเกือบ300โล เป็นถนนสี่เลนเกือบทั้งหมดนะครับเส้นเนี่ย สิเป็น2เลนเฉพาะช่วง ผานกเขาเนาะผานกเขามาภูผาม่าน นะครับมาฮอดแยกเขาอำเภอภูผาม่านเท่านั้นนะครับที่เป็น2เลนนอกนั้น4เลนทั้งหมด
ได้10 บาท
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่ เพิ่งซ่อมบำรุงแล้วใหม่ๆปรับปรุงแล้วใหม่ๆนะครับถนนเส้น ขีดที่แสนไว้ชัดเจน ครับชัดเจน เราเข้าหน้าฝนเราต้องเห็นแบบนี้นะครับ จังสิขับรถง่ายค่ำคืนฝนตกนะ แก้งคร้อภูเขียวกับระยะทางประมาณ33 33 34กิโลครับ33 34กิโล บ่ไกลนะครับบ่ไกล ภูเขียวชุมแพกับประมาณ20กิโล ประมาณนี้นะ ช่วงของมันอยู่ เส้นนี้ถามว่าเขาจับความเร็วบ่ จับทุกเส้นพี่น้อง จับนี่จับทุกเส้น จับความเร็ว จะบ่รู้ว่าเขาจับหม่องใด นะครับให้สังเกตป้ายเตือน นะครับป้ายเตือน ป้ายจำกัดความเร็ว ที่มีบอกนะครับ มีบอกคันมีป้ายบอกป้ายเตือนบอกล่ะชะลอความเร็วลงทันทีนะครับให้เร็วที่สุด คาดว่าบ่เกินอีกกิโลนะครับพอแน่นอน นะครับ หาเบิ่งกล้องให้เห็น ช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงกม.ที่175นะครับ175ของถนนสาย201นะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201กม.ที่175เลย173โอ้300กว่า300กว่าโลตัวนี้201เพราะมัน200กว่านะครับ300กว่าโล นะครับระยะทางไกลเติบอยู่บ่ได้ ขออภัยครับขออภัย300กว่า300กว่าโล 1,300เกือบ400โล นะครับเกือบ400โล201จากสีคิวมานี่นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201ผ่านหลายจังหวัด โคราช ชัยภูมิ ขอนแก่น จังหวัดเลย ครับ 3-4 จังหวัด ระยะทางเกือบ400 กิโล ย่องอยู่ว่าหันว่า ปรับปรุงแล้วเนี่ยมาฮอดนี่ เป็นอย่างไรโอ้น้ำรวด น้ำรวดว่าหันไปเอาหินซ่ามาฟังพี่ไหม พัดโท น้ำแห้งปานนั้นสิ อ้าวโท ย่องอยู่ว่าหันว่าถนนปรับปรุงแล้ว ฮอดนี่ยังว่ามีห้อยซ่อมอยู่ กำลังซ่อมแซมอยู่ โดนๆมาเทื่อนึงพี่น้องมันก็ธรรมดาล่ะ วานเขาเฮ็ดแล้วแล้วมันบ่แล้วตัวนี้ นะ ก็แล่นยางอยู่ก็มี น้ำท่วมมั้งครับ ลวดถนนเพราะถนนได้รับความเสียหาย ฝนตกได้รับความเสียหายถนนช่วง เป็นไปได้จังได โอ้
ก่อนเอาฝนตก
ถูกปะ
16 นาทีที่ผ่านมาฝนตก
ฝนกะกำลังลงเม็ดพี่น้องเลย เหลืออีกบ่กี่กิโลก็ฮอดอำเภอภูเขียวแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ ถนนดีนะครับถนนดี รับการปรับปรุงแน่นิดหน่อยนะครับ ยังดีที่เก่านะครับ201ช่วง แก้งคร้อมา ภูเขียวนะครับ สวัสดีครับ